อ่าสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันใน map เออ
แต่ชื่อว่าอะไรนั่นน่ะเอ้ยทำไมทำไม
เดี๋ยว work forever
ทำไม ทำไม
อ่าดีแล้วโอเคครับวันนี้เราอยู่กันใน map Build A Boat ทู อะไรนะ
ยิงอีกอยากจะยิงผม
Build A Boat ทู อะไรนะ
ได้ไปบักก่อนเนี่ย
Two มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ two we are both forever
เออนั่นแหละนั่นแหละนะครับวันวันนี้นี่คือ
whatever whatever ไม่ใช่ ever
วอยนี่คือเรือของเพื่อนผมนะครับที่เท่มากๆเลยนะครับโอเคเอาเราขึ้นเรือเพื่อนผมกันดีกว่าไป
เปลเปล please
ไปโอเค
เริ่มว้ามันมาบ่อยมากแล้ว
จ้า
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเราไปข้างหน้า เอ้า
ว้าว
เกมบั๊กเลยเนี่ย
เรือเราจะมวนมวนงงอะไรไม่หน่อยนึง
โอเคครับเรามาดูกันว่าเรือผมเรือ
อยากอยากอ่าเดี๋ยวเราขอ เดี๋ยว เก็บของมาเราจะไม่ได้เก็บ engine แน่นอน
โอเคงั้นเราไปนะ
ไปเลย
กดสิ
โอเคไปเลยนะไปเลยไปโอเคเอาเอา
เอ้า
โอเคเลยกลับมาแล้ว
เรือเรามีปัญหาเยอะมาก
เรือ ไททานิกไททานิก
มันไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
นาย อันนั้นมันจุลศิกพาร์ค อันนั้นมันจุลศิกพาร์ค
ฮะ โอเคไป เรือโอ้โหเอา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 นายนายอย่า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 
โอ้ บัวเอาเอาเร็วๆใครเนี่ยใครเนี่ยเรือ
เอาเอานี่นี่มันเรืออะไรอ่ะ
เรือกากมาก
ใช่ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง เปิดเลยอืม
อะไรอะ
เปิดประกันป้องกันไว้เหรอ
มันคือบาเรียไงล่ะ
วอเลีย
มันบ้า
เป็นไงเราเก่งไหม
เออมันสามารถเก็บของเข้ามาได้ด้วย
ใช่
เป็นไรทำไมทำไมเรือมันบางทีบาเรียก็ไม่กัด
โอเคเรือ
ว่านะเรือนี้น่าจะปลอดภัยที่
นี่บาเรือบาเรียเราเองดี
เรือนี้น่าจะปลอดภัยโอ้
โอเคมา มาถึงตรงนี้นะครับผม
เรือนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดแหละ
ไม่อะอันตรายที่สุด เอาบาเรียแตก
อันตรายที่สุดแล้วเราลุกหนีดีกว่า
เอาบาเรียหมดเลยเหรอ
บาเรียหมดแต่ว่ารถรถรถไม่เรือพูดผิด รถแล้วก็พังยากเว้ยเรือ เรือพังยาก
ติดขาเชิญมาเนี่ย
อืมไม่ไม่ติดไม่ติดโอเค
มา
ไม่ได้ติดแต่เล่นทั้งวัน
เออ
เล่นทั้งวันฟาร์มทั้งวันฟาร์มเป็นปีฟาร์มเป็นชาติ
เอาจริงนะเรือเรือเนี้ยเรือเนี้ยสร้างเป็นวันอะกว่าจะเสร็จอะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
โอเคถึงตรงนี้ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ
โอ้ มันไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่ไอตรงเนี้ยเราจำได้เลยมันจะเกิดอะไรขึ้น แบบมันยังไม่โหลดไงมันเลยมันเลยไม่มีอะไรถ้าแบบโหลดเมื่อไหร่มันจะมี
มีอะไรอ่ะ
เนี่ยมันเหมือนเริ่มโหลดแล้ว
วัด เดี๋ยวเริ่มโหลดแล้ว
แบบไม่โหลดมันเลยไม่มีอะไรไงล่ะ
เอ้วเห็นเห็น เห็นเต็มเลย
แล้วทำไมเรา หินมาแล้ว
โอ้โหอย่างเยอะ
อืม
เห็นอย่างเยอะ
แต่เรือก็ยังไม่
ระเบิดเต็มเลย
แต่แต่ว่าเรือก็ยังไม่พังเท่าไหร่
แล้วว่านะ เดี๋ยว
เรือจะพังได้ไงอะ
เดี๋ยวพอไปถึง
เราใช้ เราใช้สิ่งของที่แข็งแรงที่สุดในโลก
เดี๋ยวพอถึงสุดแล้ว
ในเซิร์ฟมาใช้อะ
สุดแล้วเราก็สร้างเรือของตัวเองบ้าง
โอเคครับเดี๋ยวครั้งครั้งที่สองผมจะมาสร้างเรือของของเต้บ้างนะว่ามันเป็นมันจะเป็นยังไงนะครับ
ส่วนผมจะไปสร้างกวนพีไม่ใช่
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ้แล้วดูเรา
เรืออย่างช้า
ดูสภาพเรือเรานี่มัน น่าจะต่างกับพวกนายมากอะบอกเลย
ภาพเรือที่
What อ๋อ
ไม่พัง
อ๋อโอเคแมปเพิ่งโหลด
โอ้ ว่าไปก็สวยนะ แต่ทำไมเราอยู่จุดสูงสุดเลยดูดิ เดี๋ยว
เราเก่งไง
อ๋อ
โอเคแม่ตอนนี้มัน
เออ
อุปอุปสรรคเริ่มเยอะแล้วแต่ว่าเรือก็ยังไม่ไม่ไม่เป็นไรเลย
มันเออแต่เรือเราชิวๆอยู่เรือเราชิวๆอยู่ตอนเนี้ย
เชลชิลชิลชิลหรือว่าไม่ชิลกันแน่
เค โอ
เอ้ยเอ้ยเกาะเกาะเกาะชั้นแรกเรือจะแตกแล้ว
เออจริงจริงจริง
เออจะแตกแล้วเนี่ย ว่าจะจะได้ไหมเนี่ย
เกาะชั้นแรกจะแตกแล้ว
จะได้ไหมเนี่ย ที่นั่งขาดพื้นที่นั่งขาดอะโอ้โห
ตรงนี้เป็นป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นโอ้โหภาษาอย่างเยอะ
เอ้ยเอ้ยมันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วเร็วๆ
รีบไปรีบไปรีบไป เออโอ้โห
อืม
อะไรเนี่ย
ครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย เนี่ย เน
เฮ้ยทำไมมันี่โหดอ่ะ
ย เนี่ย
เนี่ย
พูดว่าอะไรนะ
ทำไมมันโหดอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยอะไร
โอเค
เดี๋ยวแล้วเรือเราจะป้องกันได้ไหม
ป้องกันได้ไม่น่าจะไม่ได้แล้ว อ้าว
วัดนะครับเนี่ย
นั่นกลับมาที่เดิมอ่ะเนี่ย
กลับมาที่เดิมอันนี้อันนี้ที่ใหม่
อ้าว
อุ้ยมันพังอย่างง่ายเลย
มุมมองเรากลับมาที่เดิม
พังยากจริงนะแต่
แต่ว่าพื้นจะพังแล้ว
อุ้ย
อ้าว
เออเออจะว่าไปของเราจะพังแล้วเนี่ย
ทำไมอยู่ดีๆเงินภูมิเหลือสิบเฉยเลย
คุณเพิ่งเข้ามาเล่นหรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่ตอนนั้นผมเข้ามาเล่นรุ่นหนึ่งร้อยสิบสี่ ถึงอยู่ดีๆเงินมาเหลือสิบ
บั๊กหรือเปล่าพี่ว่าไม่น่าใช่บั๊กหรอก
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าระเบิดคุ้ม
มันบั๊ก
โอ้โห อืม
อืมหมันไส้แล้วหมันไส้แล้วระเบิดด้วย
เอาไปต่อได้ไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ย
อย่าระเบิดอย่าระเบิด
ไปไปไป
จะไหวไหมเนี่ย
เกาะชั้นสองจะแตกแล้ว
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย ไม่นะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างเลยเนี่ย
โอ้ไม่นะ
ข้างหน้าหายไปแล้ว
ข้างหน้าสบายอยู่เลยข้างๆเริ่มไปแล้ว
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย
โอ้โหโห
อ้าว
เอ้า
อ้าว โอเค อ่ะไปไปต่อได้ไหม
โอเคเนี่ยไป ได้อยู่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 
อย่าตกหลุมนะ
เกม
ไม่มันต้องตกหลุมอยู่แล้ว
อ้าว
เฮ้ยเราบักเข้ามาได้
วัด
ไหนเรือจะใหญ่
ปกติเราต้องตกหลุมไงแต่รอบนี้มันไม่ต้องตกหลุมอะ
ใช่
เอาตกหลุมแล้วมันจะว้าวขึ้นมา
ไม่มันจะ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 มีน้ำขึ้น เรือบักพอดี เอาเอาไปแล้วไปแล้วเกาะเกาะไปแล้ว
ไม่นะไม่นะ
โอ้โหไปไปไปเออไปไปไป
เออเดี๋ยว
โอ้โหโห
ข้างข้างหน้าข้างหน้าคืออะไร
ค้าง
โอ้ข้างหน้าโอ้โหติดโอ้โหต้นกระบองเพชรอย่างเยอะเลย
โหเกาะไปหมดแล้วใกล้ไปไปหมดแล้ว
โอ้น่าไม่ไม่
ปลาปลากระเป้า
ปลากระเป๋านึกว่ากระบองเพชรถูกเอ้ย
ปลาปลากระเป้า
โอ้เขาจะไหวไหมเนี่ยเรือเนี่ย
อุ้ยอันตรายอันตราย
โอ้โห
เออปลาปลากระเป๋ามันตามตลอดเลย
นี่นี่น่าจะเป็นชั้น เหลือเหลืออันนึงก็อันนี้จะเป็นอันสุดท้ายนะที่มันเป็นข้างบนอันใหญ่สุดนะครับผมนะ
ว่านะ ไอเนี่ย
โอ้แล้วพวกนายจะรอดไหมเนี่ย
มันจะยาก
เรารอดแหละแต่พวกนายไม่น่ารอด
ไม่อะเราสร้างเรือธรรมดา
ทำไมอ่ะ แล้วแล้วผมผมของเรากับนายหายไปไหนเนี่ย
แต่ผมผมหายไหม
ไม่หายไม่หาย
ได้
อะไรเนี่ยโอ้รถพังแล้วเอ้ยเอ้ยเรือ
โอ้โห
นาฬิกา
โอเคไป โอ้โหเรือค้างแล้ว โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปต่อทางไหนอ่ะมันจะไปต่อได้ไหมเนี่ยปลาปลากระเป๋ามันจะไปอีกโซนหนึ่งด้วยนะเนี่ย
รอดแล้ว
โอเคโซนโอ
โอ้โห้ โอ้โห
มันจะรอดไหมเนี่ย โอ้ว่าไม่รอดแน่เลย
โอ้โหโอ้โห
นี่มันนี่มันทางเดินค่ะ
เกาะไปหมดแล้ว
โอ้
โอ้โห
จะไหวไหมเนี่ย
ชิ้นชิ้นส่วน
เกาะเกาะมาบังหน้าเกาะมาบังหน้าแล้วเกาะมาบังหน้าแล้ว
ชิ้นชิ้นส่วนหลุดแล้ว หลุดแล้วชิ้นส่วน
ไม่นะไม่นะไม่นะ
ชิ้นส่วน
ไม่เป็นไรเกาะเรามาบังหน้าแล้วเกาะเกาะเราเกาะเรามา
เห็นเห็น
โอ้โหชิ้นชิ้นส่วนหลุดแล้ว
บังหน้า
หลุดไปทั้งโอ้หลุดเยอะเลย
โอ้โห
เฮ้ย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 
เอ้ยมันจะรอดนะ
ได้ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหผมจะรอดไหมเนี่ย
แล้ว แล้วดูภูมิดิ ภูมินั่งนั่งเก้าอี้ที่ลอยได้เหรอ
เฮ้ยแขนขาดนะ
แขนขาด
ทำทำได้เหมือนจริงมากเลย
โอ้ยช่วยด้วยฉันจะตายแล้ว
โอ้ย ไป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 
เออไปแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ย ตาสุดท้ายรอดแล้วรอดแล้ว
อ้าวโอ้โห ตัวข้างบน แบบโอ้โห
มันไม่น่ารอดมาได้เลยนะ
โอ้ไม่นะ
แม่ตรงตรงนี้ไม่เท่าไหร่
โอเคแต่ว่าเรื่องตอน
ไม่ได้เท่าไหร่เลยถ้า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 ที่นั่งเรายังอยู่ก็ยังไม่เท่าไหร่ตรงเนี้ย
ผมนั่งเก้าอี้ที่บินได้
โอ้โหลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เอะโอ้ยหนามอ่ะอ่ะ
เอาเอาโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห
โอ้
อ้าวรอดเหรอ
โห
นั่งงี้เลยเหรอนั่งงี้เลยเหรอ
ลุกดีกว่า
เอ้า
แอกแอกแอก
ไม่
เอ้ยจะตาย
ผมตายแล้วลงเพื่ออะไร
ไม่รู้
เออถึงสองคน
โอเคถึงแล้ว
ออกจากเรือได้เลยออกจากเรือได้เลย
เย่ถึงแล้วถึงแล้วเอ้าแล้วแล้วผมกับเราหายผมกับนายนายนายเราหายไปไหนอ่ะ
เรากลายเป็นดอมละ รอมัน
ฮะ โอเค สงสัยต้องรีใหม่
อ้าวชุดเราก็หาย
ชุดไหนนั่นไหน โอเคไป ได้เงินได้เงิน
พวกผู้ไม่น่าลุกออกเลย
มา น้ำตก แล้วก็เป็นหนึ่งต้องร้อยเอาเก็บให้เสร็จก่อนโอเคนายเก็บได้ละ
มันเก็บแล้วไม่ได้อะไรเลย
ทำไงอ่ะเนี่ยเหรอ
รอรอฉากมืดมา
โอเค รี รีใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับ
เอาเนี่ยพวกทางเลย
ใครใคร ใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ก็
ไป
สวัสดีครับผม